ชื่อว่าโป๊ะแทแลม เคยได้ยินไหมคะประโยคนี้ฟังดูแปลกๆใช่ไหมนะคะมีท่าด้วยนะคะเดี๋ยวขอทำท่าให้ดูก่อน ทุกคนต้องทำตามพร้อมกันนะคะเวลาที่ ขออนุญาตไม่ใช้ไมค์ได้ยินนะคะ
ได้ยินครับ
ประโยคแรกนะคะโป๊ะก็คือตบมือลงที่หน้าขานะคะโป๊ะแถแลมแถแลม โป๊ะแถ เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวนะคะไปทางเวลาโป๊ะแล้วไปทางขวาก่อนนะคะโป๊ะแถแลมโป๊ะแถแลมแถแลมแถแลมโป๊ะโป๊ะ
โป๊ะแต่แดมโป๊ะแต่แดม
พร้อมกันเลยค่ะไปทางขวาก่อนนะคะ ค่ะ หนึ่งสองสามโป๊ะแถแลมโป๊ะแถแลม แถแลมแถแลมโป๊ะโป๊ะ
ไม่ต้องถอดเสื้อผ้าก็ได้พี่เมน
แล้วเดี๋ยวตอนหลังมันจะเร็วขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นต้องจำให้ได้จำท่าให้ได้ ถอดเข็มขัดออก
ขอโทษทีครับขอโทษ
โป๊ะแถแลมโป๊ะแถแลมแถแลมแถแลมโป๊ะโป๊ะ นะคะใครที่ยังจำไม่ได้
พี่เมน คนแก่ที่สุดแล้วครับ
ให้ทวนให้ฟังอีกรอบหนึ่งแล้วหลังจากนั้นจะไม่ทวนแล้วไม่ทำให้ดูแล้ว นะคะ โป๊ะแถแลมโป๊ะแถแลมแถแลมแถแลมโป๊ะโป๊ะโป๊ะแถแลมโป๊ะแถแลมแถแลมแถแลมโป๊ะโป๊ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ลุกขึ้นยืนกับนั่ง ถ้าใครที่ไม่เหมือนเพื่อนแสดงว่าทำผิดถูกต้องไหมคะถ้าใครที่ทำไม่เหมือนเพื่อน นะคะจะทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมนะคะหนึ่งสองสามโป๊ะแถแลมโป๊ะแถแลมแถแลมแถแลมโป๊ะโป๊ะโป๊ะแถแลม
โป๊ะแต่แดม
โป๊ะค่ะ เริ่มแรกก็เริ่มมีคนที่ทำไม่ทันแล้วนะคะ รู้สึกว่าฝั่งนี้ตื่นเต้นหรือเปล่าคะ นะคะ
เออตาลสวย
จำได้หรือยังคะสามท่านจำได้ไหมคะจำได้เนาะตั้งสติดีๆนิดนึงอย่าขำตัวเองหรืออย่าขำเพื่อนนะคะ คราวนี้จะไม่หยุดแล้วนะคะ ใครที่ผิดนะคะ ให้ทาง คุณวินนะคะ จำไว้เลยว่าใครที่ผิดแล้วเดี๋ยวเรามีรางวัลให้ นะคะ
ไม่ผิด
หนึ่งสองสามโป๊ะแถแลมโป๊ะแถแลมแถแลมแถแลมโป๊ะโป๊ะโป๊ะแถแลมโป๊ะแถแลมแถแลมแถแลมโป๊ะโป๊ะโป๊ะแถแล มโป๊ะแทแลมแทแลมแทแลมโป๊ะโป๊ะโป๊ะแทแลมโป๊ะแทแลมแทแลมแทแลมโป๊ะโป๊ะโป๊ะแทแลมโป๊ะแทแลมแทแลมแทแลมโป๊ะโป๊ะโอ้โหเยี่ยมมาก ปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ ในช่วงที่ช้า มีผิดหลายท่านนะคะแต่พอเร็วขึ้นกลับทำได้หมดเลยแสดงว่า